45 ปีมาแล้ว ชีวิตดีๆที่หายไป
จำเป็น ต้องยึดอำนาจการปกครองแผ่นดิน
จึงมีความจำเป็นต้องเข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศ
เนื่องในโอกาสวันที่ 19 กันยา ปรากฏว่าก็มันก็จะมีแฮชแท็ก 15 ปีนะไอ้จุดๆนะ ดิฉันก็มากลับมานั่งคิด ในส่วนของดิฉันและเพื่อนร่วมรุ่น ซึ่งเป็นคนรุ่น 14 ตุลา 6 ตุลา มาจนถึงบัดนี้ ก็จะต้องบอกว่า 45 ปีมาแล้ว ชีวิตดีๆที่หายไป อันนี้พูดจาแบบผู้ใหญ่ เพราะว่าจะไปบอกไม่งั้นก็ต้องบอก 45 ปีแล้วนะ ไอ้จุดๆๆเหมือนกัน เพราะนั้นขอคุยในประเด็นว่า 45 ปี ที่ชีวิตดีๆหายไป คือคนรุ่น 14 ตุลา 6 ตุลา แล้วนับไปมัน 45 ปี แต่ถ้าเป็นคนรุ่น คุณณัฐวุฒิกับคนเสื้อแดง ก็ 15 ปี 15 ปีนะไอ้จุดๆๆชีวิตดีๆที่หายไป แล้วก็ทำมาเป็นรุ่นรุ้งเพนกวิน เหล่านี้เนี่ยนะก็เยาวชนที่มาต่อสู้เหล่านี้ มันก็ต้องบอก 7 ปีแล้วนะไอ้จุดๆๆชีวิตดีๆที่หายไป และชีวิตดีๆที่จะเกิดขึ้นใหม่เนี่ยมองไม่เห็นเลยจนกระทั่งต้องออกมาต่อสู้ เพราะนั้นเดียนพูดถึง 45 ปีอันเนื่องมาจากแฮชแท็กที่บอกว่า 15 ปีแล้วนะไอ้จุดๆก็แก่แล้วไม่อยากพูดคำหยาบ นะซึ่งเป็นคำหยาบที่เหมาะสม กับยุคสมัย ก็คือคนยุคใหม่ ไม่หยาบเลยประมาณนั้น 45 ปีสิคะเพราะว่า ชีวิตดีๆที่หายไป ถ้าย้อนไปเนี่ย ถ้า ไม่เกิดรัฐประหาร 2519 ในตอน 6 ตุลา นั้นก็คงเป็นอะไรชีวิตดีๆก็คือเป็นนักโบราณคดี สมัครเล่น ท่องเที่ยว เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาชาวค่าย แล้วก็เป็นอาจารย์มหาลัยที่กำลังเตรียมตัวไปทำปริญญาเอกทางไมโครไบโอโลจี เพราะว่า advisor ก็ รออยู่ที่นั่น ที่สหรัฐ ชีวิตดีๆที่หายไป คงมีความสุข กับการเป็นนักโบราณคดีสัญจร แล้วก็มีความสุขที่ได้ ไปสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนในชนบท ยังไม่พูดถึงเรื่องอย่างอื่นนะ ชีวิตหนุ่มสาวหรืออะไรต่างๆไม่ต้องพูดก็คือควรจะมีชีวิตดีๆ ในช่วงระยะเวลานั้น เพราะว่าเราเพิ่งจบปริญญาโทใหม่ๆแต่กลายเป็นอะไร รัฐประหาร 2519 กับเหตุการณ์ 6 ตุลา ทำให้เดียนต้องเข้าไปอยู่ในป่า ต้องลาออกจากมหาวิทยาลัย ไปใช้ชีวิตนอกระบบ ใช้คำว่านอกระบบอยู่ในป่าอาจจะเข้ามาในเมืองบ้าง7 ปีค่ะ7 ปีชีวิตดีๆที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย หายไปเลย ดังนั้นถือว่าเป็นอาจารย์ที่มีคุณภาพ ลองถาม นักศึกษาในยุคนั้นได้ เป็นอาจารย์ฝึกหัด ที่ภาควิชาจุลชีววิทยาคณะแพทยศาสตร์เชียงใหม่ แล้วก็มาเป็นอาจารย์สอนที่ มหาลัยมหิดลที่คณะเภสัชคณะทันตแพทย์ ชีวิตดีๆหายไปหมด แก๊งคณะที่เคยไปเที่ยวด้วยกัน พอเกิด 14 ตุลา 6 ตุลา ก็ต้องการให้ดิฉันนำเที่ยวแบบโบราณคดีสัญจรอีกจบ ไม่ได้ไป แล้ว ชีวิตดีๆของคนรุ่นณัฐวุฒิของคนเสื้อแดง คนที่กำลัง จะมีฐานะ นะพวกกลุ่มมวลชนพื้นฐานที่กำลังยกระดับขึ้นมาเป็นคนชั้นกลางล่างชนชั้นกลางล่างก็ยกระดับเป็นชนชั้นกลางบน ก็เหตุการณ์ 19 กันยา 49 ชีวิตดีๆก็หายไปหมด แทนที่การเมืองจะดำเนินต่อไป นะนักการเมืองการเมืองไทยได้พัฒนา ฝ่ายการเมืองพรรคการเมืองก็พัฒนา ประชาชนก็พัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีขึ้น จนมาเกิดอีกครั้งปี 57 ครั้งนี้เอาขนาดคนรุ่นเพนกวินคนรุ่นรุ้งเด็กอายุ 20 นะ 18 19 ก็มาถูกจับ อย่างล่าสุด ของแนวร่วมธรรมศาสตร์ เขามีโน้ตบุ๊กเขาต้องเรียนหนังสือด้วย แต่เขาก็ต้องทำงานการเมืองด้วย ถามว่าทำไมเขาต้องทำ เพราะชีวิตดีๆของเขา ปัจจุบันก็หายไป แล้วชีวิตใหม่ที่จะเกิดขึ้นข้างหน้ามองไม่เห็นอนาคตเลย เขาจำเป็นที่จะต้องต่อสู้ เหมือนกับที่อาจารย์ธิดาและคนรุ่น 6 ตุลา 14 ตุลา ที่ มองเห็นปัญหา ยาวไกล แล้วก็ เราก็ไม่ได้อยากจะบอกว่าเรามีทัศนะที่ถูกต้อง อยู่ ฝ่ายเดียวแต่มันเป็นจริงอย่างนั้นมันพิสูจน์ได้จนถึงปัจจุบันว่าทิศทางและเส้นทางของเราถูกทั้งในคนส่วนใหญ่และปัญญาชนส่วนใหญ่ยืนอยู่ข้างฝ่ายจารีต ดังนั้น คำถามก็คือ15 ปีแล้วนะไอ้จุดๆอันนั้นสำหรับคนรุ่นณัฐวุฒิคนรุ่นบก.ลายจุดและคนเสื้อแดง แต่อาจารย์ธิดาเนี่ยพอหลังจาก6 ตุลา ทางออกของเรา มันเหมือนไม่มีเลย ก็ต้องไปอยู่กับพรรคปฏิวัติ ต้อง เป็นนักปฏิวัติเต็มตัว จนกระทั่ง รัฐประหารปี 34 ซึ่งเป็นรัฐประหารที่งี่เง่าที่สุด ก็คือเพียงแต่คนที่จะเป็นผบ.ทบ.สงสัยว่าตัวเองจะได้หรือเปล่า ทำรัฐประหารปี 34 ในขณะที่ชีวิตดีๆของประเทศกำลังรุ่งโรจน์ นั่นก็คือเก็บรับบทเรียนแล้วอ้าวหลัง 6 ตุลา มาเข้ายุคของนาชาตินั่นแหละนะก็คือเริ่มมีคณะที่ปรึกษาเป็นคนหนุ่มอะไรต่างๆเหล่านี้ นะแล้วก็เศรษฐกิจกำลังพุ่งตลาดหลักทรัพย์กำลังพุ่งทะยานอ้าวทำรัฐประหารปี 34 ชีวิตดีๆก็พังทลายหมดเลย คนทำรัฐประหาร ทำเพื่อรักษาอำนาจของตัวเอง แต่ว่าประเทศชาติประชาชนนั้นเนี่ย ชีวิตดีๆหายไป นะและประเทศชาติล่มสลาย ตลาดหลักทรัพย์ก็ ตกฮวบ นะนั่นยุคปี 35 ในตอนนั้นน่ะ ดิฉันเองออกมาจากป่าละ ก็คิดไม่ถึงว่ามันจะมีรัฐประหารปี 34 ก็ไม่คิดว่าจะมีทหารโง่ๆที่ทำก็คิดว่าทหารเนี่ย น่าจะสรุปบทเรียน 6 ตุลา แล้วก็สรุปบทเรียนของการที่มีคนจับอาวุธสู้ต่อไปนี้ก็คงเปิดโอกาสให้มีการแข่งขัน พรรคการเมืองเพื่อที่จะได้พ้นจากยุคการต่อสู้ด้วยอาวุธเสียที ให้เป็นการต่อสู้ทาง ความคิดทางเวทีรัฐสภา เราก็คิดอย่างนั้นนะอ้าว มันเกิดรัฐประหารโง่ๆปี 34 ในช่วงหลังปี 34ดิฉันเองก็ ออกมาจากป่าก็ยังสนใจเรื่องวิเคราะห์การเมืองวิเคราะห์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิเคราะห์สังคมไทย นะแล้วก็ในปี 35 ที่มีการ สู้ ต่อสู้ของประชาชนบนท้องถนน เราก็ได้ร่วม นะในการจัดตั้งสมาพันธ์ประชาธิปไตยและตัวดิฉันเองก็ได้ก่อตั้งชมรมนักธุรกิจประชาธิปไตยต่อมาสมาพันธ์ประชาธิปไตยก็แตก เพราะส่วนหนึ่ง ไปอยู่กับฝ่ายจารีต นะก็เหลือคุณหมอสัน ครูประทีปคุณหมอเหวง จันทิดา แล้วก็มวลชนอีกจำนวนหนึ่ง ชมรมนักธุรกิจประชาธิปไตยไปหมดเลยค่ะไปอยู่ซีกฝ่ายจารีตนิยม และก็ยอมรับอำนาจนิยมในการทำรัฐประหารเต็มที่ อันนั้นก็จบปี 35 ก็มาเกิดใหม่ ในปี 49 ซึ่ง เปลี่ยนจากเรื่องของสงครามเย็นเปลี่ยนจากเรื่องว่าคอร์รัปชันมากลายเป็นรบกับนายทุนที่เรียกว่าสามาน รัฐประหารปี 49 เมื่อความนิยมของคุณทักษิณสูงมาก ขนาดออกมาเป็น 96.9% ที่จะให้เป็นผู้นำเป็นนายกรัฐมนตรี จากโพล แล้วก็แม้กระทั่งผลการเลือกตั้ง อันนี้ นะซึ่งเราคงต้องพูดเล็กน้อยสั้นๆว่า คนที่สนับสนุน ทำให้เกิดรัฐประหาร แล้วก็ทำให้ชีวิตดีๆของประชาชน หายไป ทำให้ประเทศชาติล่มสลาย ทำให้ประชาชนไม่มีอนาคต เยาวชนก็ไม่มีอนาคต กลุ่มคนเหล่านี้ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นผู้สร้าง การเกิดขึ้นของการทำรัฐประหาร ดังนั้นก็ถือว่า ขณะนี้ประชาชน อย่างรุ่นของดิฉันเนี่ยเปิดตัว แยกฝ่าย ก็คือฝ่ายที่ไม่เอารัฐประหาร ฝ่ายต่อต้านรัฐประหารเนี่ย แล้วก็ต่อต้านจารีตนิยมเนี่ย เป็นการแยกฟากกันอย่างเต็มที่ แน่นอนมีคนพยายามข้ามฝั่งมาตอนนี้ก็มีการขอโทษขอโพย เพื่อจะมาสังกัดพรรคการเมืองที่คิดว่าก้าวหน้านั่นแหละ นะย้ายข้างมาจากกปปส.ย้ายมาจากพันธมิตรประชาชนย้ายมาจากพรรคการเมืองเก่าแก่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็มีการข้ามฟากมาบ้าง นะเป็นบุคคลบุคคลไป แต่ดิฉันอยากจะบอกว่า เรา มาอยู่ในประเทศที่ ฝ่ายจารีตนิยมเนี่ย ไม่ได้ถูกกำจัดไป จากสงครามประชาชาติ ก็คือกลุ่มอำนาจจารีตนิยม ยังดำรงอยู่ หรือพูดง่ายๆว่าการปฏิวัติประชาธิปไตยเนี่ยยังไม่บรรลุ ดังนั้นชีวิตดีๆเนี่ยของคนหายไปอย่างของดิฉันเนี่ยลืมตาตื่นขึ้นมาหรือว่าหลับ มันไม่มีเรื่องของส่วนตัว ตอนสาวๆมันก็ควรจะมีชีวิตที่รื่นรมแบบหนึ่ง หรือตอนที่กำลังจะ รุ่งเรืองทางวิชาการ ก็ควรจะมีชีวิตแบบหนึ่ง ก็กลายเป็นว่า ต้องเข้าป่า นะไปอยู่กับ การต่อสู้ ขบวนการต่อสู้นักปฏิวัติ และการต่อสู้ด้วยอาวุธ แล้วก็ต้องมา มีการสู้รบในเมือง ซึ่งความจริงประชาชนไม่มีอาวุธเลย พูดง่ายๆว่า กระบวนการต่อสู้ ของการปฏิวัติเพื่อประชาธิปไตยนั้นเนี่ยย้ายสถานที่ ย้ายองค์กร แต่ ยังอยู่ในปริมณฑลเดิมนะเพราะว่าฝั่งของฝั่งจารีตนิยม และอำนาจนิยม ยังไม่ต้องการคืนอำนาจให้ประชาชนคือต้องการรักษาอำนาจ พูดง่ายๆว่าการรัฐประหาร เป็นวิธีการ ของกลุ่มจารีตนิยมเป็นหลักเลย ที่ใช้เพื่อรักษาอำนาจของตัวเอง ดังนั้นในโรงเรียนการเมือง ของนปช. แล้วก็ก่อนหน้าที่เรา จะมีนปช.ด้วยซ้ำ ดิฉันได้ทำเรื่องราว ของเครือข่ายจารีตนิยม นะตอนนั้นเราใช้คำว่าเครือข่ายของระบอบอำมาตย์ แต่พูดได้ชัดๆเลยก็ได้ว่า เป็นเครือข่ายจารีตนิยม และสถาบัน ในระบอบ เก่าดั้งเดิมคือพูดง่ายๆว่าเครือข่ายจารีตนิยมและสถาบันกษัตริย์ที่ยังต้องการฟื้นอำนาจและรักษาอำนาจของตัวเองนั่นก็แปลว่าการปฏิวัติประชาธิปไตยเนี่ยยังไม่ บรรลุ เพราะนั้นชนชั้นนำจารีตเนี่ย ถ้าว่าเป็นเชิงบุคคล ก็คือเป็นชนชั้นนำจารีต ซึ่งยึด สถาบัน นะ ศาสนาพระมหากษัตริย์ เพื่อค้ำจุนอำนาจของตัวเอง ทั้งหมดเนี่ย เครือข่ายก็ต้องสร้างเครือข่ายและเครือข่ายเหล่านี้ก็คือ สาเหตุของการทำรัฐประหารเพื่อแก้ปัญหาเพราะว่าเมื่อใช้อำนาจอย่างอื่นแล้วเนี่ย ปรากฏว่าสู้อำนาจประชาชนไม่ได้ที่มาจากการเลือกตั้ง ดังนั้นพรรคการเมืองใดนักการเมืองใด ที่ได้รับการนิยมแบบถล่มทลาย มันกลายเป็น ศัตรู ของชนชั้นนำจารีตนิยม และสถาบันเก่าแก่ทั้งหมด เพราะอันนี้ประมาณว่าเป็นการแข่งอำนาจกันหรือเปล่า เพราะนั้นเราจะเห็นนะปัญหาศาสนาก็มีปัญหา ซึ่งเราค่อยคุยกันอีกทีหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระหว่าง มหานิกายกับธรรมยุตนิกายผู้นำธรรมยุตผู้นำมหานิกายมากระทั่ง ในเรื่องการเมืองการปกครอง ดังนั้น คณะที่เป็นสาเหตุ ในทัศนะของดิฉัน ไม่ใช่สนธิบัง แล้วก็ยังไม่ใช่สนธิลิม คนเหล่านี้เป็นตัวละคร ที่ เครือข่ายชนชั้นนำจารีต ไปดึงมา คือจะต้องมีผู้นำม็อบมวลชน ต้องมี ผู้นำกองทัพ เพื่อมาแก้ปัญหาเพราะนั้น ผู้ก่อการรัฐประหารจริงๆและทำลายชีวิตดีๆของประชาชน ก็คือเครือข่ายของกลุ่ม ชนชั้นนำจารีตนิยม และสถาบัน ดั้งเดิม เพื่อที่จะ ทำให้การปฏิวัติประชาธิปไตยหรือการเปลี่ยนแปลงประเทศให้เป็นระบอบประชาธิปไตยที่ประชาชนมีอำนาจที่แท้จริงยังบรรลุไม่ได้ค่ะ เพราะนั้นดิฉันก็คิดว่า ถ้าเราจะพูดว่า15 ปีแล้วนะ ไอ้จุดจุด45 ปีแล้วนะไอ้จุดจุดเนี่ยที่ทำให้ชีวิตดีๆและความรื่นรม ของประชาชนเนี่ย หายไป รวมทั้งตัวดิฉันเองเนี่ย จริงๆแล้ว นะ คณะ เครือข่าย เหล่านี้แหละ คือผู้ก่อการรัฐประหาร เพราะใช้การรัฐประหาร เป็นการแก้ปัญหา เพื่อที่จะตัดอำนาจ ประชาชน ตัดอำนาจนักการเมืองที่ได้รับความนิยมจากประชาชน นะซึ่ง เพียงการใช้กฎหมายก็ไม่พอ เครือข่ายเหล่านี้ดิฉันได้พูดมาตั้งแต่ปี 49 ไม่ได้เกี่ยวกับ Network Monarchy ที่มี นักวิชาการต่างประเทศพูด อันนี้มันเป็นประสบการณ์ที่เรายกระดับขึ้นมาเป็นหลักทฤษฎีของเราเองได้ เราอาจจะไม่พูดถึง Monarchy Network ไม่ได้พูดถึง Deep State แต่เราพูดถึงเครือข่าย นะชนชั้นนำจารีตนิยม นะแล้วเราก็พูดถึงรัฐซ้อนรัฐ อันนี้เป็น สิ่งที่มันเกิดขึ้นจากการที่เรา ได้ทบทวนการต่อสู้ของประชาชน ซึ่ง มันสามารถสรุปได้ว่า ปฏิวัติประชาธิปไตยยังไม่บรรลุ เพราะระบอบประชาธิปไตย ของประชาชน มันไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยของกลุ่มชนชั้นนำจารีตนิยม ดังนั้น การทำรัฐประหาร การทำลายชีวิตที่รื่นรม ผาสุกของประชาชนไทย ในทัศนะดิฉันพูดตรงๆเลย ก็คือกลุ่มชนชั้นนำ จารีตนิยม เหล่านี้นี่เอง ดังนั้นในทัศนะของดิฉัน ข้อเสนอ ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ย มันก็ยังอยู่ในปริมณฑล ของการที่ อยู่ใน การเปลี่ยนแปลงการปกครองให้เป็นระบอบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ ดังนั้นความพยายามในการจะเล่นงานคุณทักษิณในเรื่องปฏิญญาฟินแลนด์ ความพยายามที่จะเล่นงาน พวกคนเสื้อแดง ว่าเป็นพวกล้มเจ้า ความพยายามที่จะจัดการกับเยาวชนคนหนุ่มสาว ในเรื่องประเด็นปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นั้นเนี่ย ทั้งหมดนี้เนี่ย ยังไม่มีเหตุผลในการที่จะ เล่นงานประชาชนได้นะคะเพราะมันยังอยู่ในปริมณฑลของ การ ต่อสู้ ของประชาชนในการเปลี่ยนแปลงให้เป็นระบอบประชาธิปไตยมันไม่ใช่สิ่งผิดที่ฉันยืนยัน เพราะฉะนั้นใครก็ตามหรือพรรคการเมืองใดก็ตามที่ หวาดกลัวคำว่าปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ นั้นคิดว่าไม่ถูกหรอก เขาไม่ได้โค่นล้ม แต่เขาปฏิรูปสถาบันกษัตริย์แปลว่านี่เป็นความต่อเนื่อง ของการปฏิวัติประชาธิปไตยเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยซึ่งอำนาจต้องเป็นของประชาชนไม่ใช่อำนาจเป็นของจารีตนิยม สำหรับ Network Monarchy ที่มีการเอามาอ้างถึงแต่ดิฉัน ไม่ได้ใช้ นะก็คือ ดันแคนแมคคาโกเท่าที่ดิฉันจำได้ นะก็คือดันแคนแมคคาโกและคนที่บอกดิฉันเป็นคนแรกว่าอาจารย์พูดตรงกัน กับดันแคนแมคคาโกก็คืออาจารย์พิชิตลิขิตจิตสมบูรณ์เพราะนั้นดิฉัน ที่อ้างเนี่ยเพื่อที่จะบอกว่าเครือข่ายเหล่านี้แหละ ก็คือสาเหตุการทำรัฐประหารนั่นเองค่ะ